เพิ่งเกิดเมื่อวาน มันยังกินข้าวไม่เป็น มันต้องนี่ สอนมันกินข้าว ไม่ต่างจากคนเลย แล้วคนก็จะมาแย่งแม่มันกินหมดละ มาละ เออ มาละ ดูคนนั้น นี่มันกินเป็นละ มันกินเป็นละ ดูคนนี้หัว มันก็กินเป็นละ แต่ดูไอ้นี่ ใส่ข้าวเต็ม แต่มันกินไม่เป็น จิกแล้ว จิกแล้วตก จิกแล้วตก ดูคนนี้ ก้มหน้าก้มตา ต่างคนต่างกิน ลูกก็กินของลูก แม่ก็กินของลูก แต่ดูพวกนี้ นั่งมอง ตอนได้ใส่ข้าวเต็มบนพื้นนี่ เออ ไอ้ไก่ GMO ไปกินเรียบร้อย ไก่ GMO ไปกินเรียบร้อย ดู มันรอกันอยู่นี่ รอให้แม่มาป้อน เอ๊ะ น่ารักน่าชังนะ แรกเกิดนี่น่ารักดีนะ แต่กว่าจะโตได้นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม